ทำทันทีนะคะ สาวนครปฐมนะคะ เป็นไงมั่งลูก
ดีค่ะ คุณหมอเก็บรายละเอียดดีมากค่ะ
ดีค่ะ ขาเจ็บอย่างที่คิดไหมดูดไขมัน
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกเลย
อะไรเลยค่ะ
<laughs> ชิลมากใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือเผื่อยุบนะคะ น้องเติมแบบนาโนนะคะ ละเอียดเนียนมากนะคะ ดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนแรกน้องหน้าตอบเนาะ หน้าตอบมากเลยเนาะ เป็นคนหน้าตอบหน้าเรียวเดฟมาก อันนี้เด็กมากนะคะ แก้มส้มอัดแบบแน่นๆ ขมงขมับหน้าผากนะคะ ให้ดูความปัง อันนี้คนไข้ไม่ต้องตกใจนะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจ น้องเติมเผื่อยุบนะคะ ให้เล่าความรู้สึกหน่อยว่าขณะทำหลังทำเป็นยังไง เมาให้พี่ฟังนิดนึง
ขนาดทำเหรอคะคุณหมอชวนคุยมือเบามากเลยค่ะ
โอเค แล้วก็คือชอบเนาะโดยรวมชอบ
ชอบค่ะ ค่ะ
โอเค แป๊บหนึ่งนะลูก อีกอันหนึ่ง มันใกล้หมดเวลา พี่จะเปลี่ยนอาทิตย์ก่อน โอเค แล้วของที่เนี่ยต่างกับที่อื่นยังไง ความรู้สึกที่แบบพี่หมอทำให้ยังไงบ้าง
คือแตกต่างจากที่อื่นคือหน้าเราเปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้นนะคะสวยที่ถูกใจอะค่ะ
ไม่ได้เติมแบบพอดีพอดียุบไปก็ไม่มีอะไรนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือให้จริงๆ แน่นจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
จนกว่าว่าหมอคะ โอเคแล้ว <laughs> โอเค
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะลูก
ค่ะ